สวัสดีครับพบกับ Bonsai Station ครับวันนี้อยู่ในสถานี Senior Station เราจะมาทำทรงต้นชาฮกเกี้ยนกันนะครับต้นชาฮกเกี้ยนต้นนี้นะฮะผมได้โครงสร้างมาเนี่ย ตอนที่ช่วงได้โครงสร้างมานะฮะกิ่งรายละเอียดจะยังไม่ค่อยมีนะครับผมก็ทิ้ง เพื่อให้แตกกิ่งเพื่อจะคัดกิ่งทำรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทิ้งไว้สักประมาณ 3 เดือนเกือบ4 เดือนนะครับ แล้วผมจะมาทำรายละเอียด แยกชั้นกิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นผมจะเลือกกิ่งไว้ก่อนนะครับเอา ตัดคร่าวๆไว้ก่อนนะครับที่ยาวๆนะฮะให้เห็นทรงคร่าวๆก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยมาเลือกกิ่งทำเข้าลวดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ต้นนี้เป็นต้นชาฮกเกี้ยนนะครับ ซึ่งชาฮกเกี้ยนต้นนี้เป็นโครงสร้างจาก ไต้หวันนะฮะเป็นไม้โครงสร้างจากไต้หวัน นะฮะ เป็นไม้ที่ เลี้ยงง่ายนะครับบ้านเราจะนิยม มาทำบอนไซกันนะครับ บางครั้งจะเห็นได้ง่ายจาก ที่ทำเป็น ไม้ริมรั้วทำปลูก เป็นไม้ประดับเป็นไม้พุ่มตัดเป็นรูปสัตว์ต่างๆ ครับซึ่งชาฮกเกี้ยนเป็นไม้ที่โตไวนะครับเลี้ยงง่ายโตไวครับแต่ว่าที่จะได้ลำต้นใหญ่เนี่ยนานมากนะครับเพราะว่าสูงอย่างเดียวสูงยาวนะฮะลำต้นใหญ่ๆนี่จะหาค่อนข้างยากนะครับแล้วก็เป็นไม้ที่ มีใบเล็ก มีดอกสีขาวแล้วก็มีติดผลด้วยนะครับผลสีแดงเมื่อผลแก่แล้วจะเป็นสีแดงนะครับ เป็นไม้ที่เหมาะที่จะทำบอนไซเป็นอย่างยิ่งดูแลง่ายด้วยนะครับ ชอบดินโปร่งๆนะครับแล้วก็ชอบน้ำนะฮะ เลี้ยงชาฮกเกี้ยนต้องให้น้ำเยอะๆแสงแดดนะครับแสงแดด อย่างน้อยครึ่งวันชาฮกเกี้ยนจะชอบมากนะครับและถ้าได้น้ำได้ ดินดีได้ปุ๋ยบ้างนะครับใบจะเขียวเป็นมันเลยนะฮะ เบื้องต้นผมจะค่อยๆย้อนกิ่งบางส่วนนะฮะเพื่อเข้าลวด หลังจาก เลือกกิ่งที่ไม่ต้องการออกไปนะครับก็เข้าลวดบางส่วนนะครับไม่ได้เข้าลวดหมดทั้งต้นนะครับก็ จะได้เป็นชั้นของต้นเห็นชั้นที่ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็ เริ่มมีรายละเอียดที่เห็น มากขึ้นนะครับเห็นโครงสร้างของต้นมากขึ้น ชาฮกเกี้ยนต้นนี้นะครับ เป็นชาที่สร้างใช้ลำต้นสอดเข้าไปในรูหินนะครับสอดไปในรูหิน นะฮะสอดไปในรูหินแล้วก็ใช้เวลาสร้างนานทีเดียวนะครับหินก้อนนี้เป็นหินจาก ต่างประเทศนะครับไม่ใช่หินของไทยเรานะฮะเป็น ฝีมือการสร้างของ คนจีนนะครับ ชาฮกเกี้ยนมีอยู่3ใบนะครับใบเล็กใบกลางใบใหญ่นะครับตัวใบเล็กเนี่ยจะ ค่อนข้างโตช้ามากตัวนี้เป็นตัวใบกลางนะครับแต่อายุก็หลายปีพอสมควรนะครับ หลังจาก ทำเสร็จแล้วนะครับก็ นำออกแดดได้เลยนะครับ ชาฮกเกี้ยนเป็นไม้เลี้ยงง่ายนะครับชอบแดดชอบน้ำน้ำเยอะๆ พอได้แดดเนี่ยใบจะเขียวเข้มติดดอกนะฮะมีดอกเมื่อดอกหมดนะครับจะ ติดลูกสีแดงๆนะครับ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับมักจะมี ศัตรูพืชอย่างเดียวก็คือเพี้ยให้ระวังนะมักจะขึ้นใต้ใบสีขาวๆ นะครับหรือดูจากมดนะฮะมดจะเป็นตัวนำเชื้อ ต้นนี้ก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอสร้างรายละเอียด ในครั้งต่อไปนะครับซอยแยกชั้นอีกครั้งหนึ่งเมื่อไม้แตกเต็มที่แล้วนะครับ เรามักจะเห็นตุ๊กตาตะแปะนะครับ ที่เป็นส่วนประกอบของสวนถาดนะฮะที่ชาวจีนมักจะ นำมาประกอบสวนถาดนะครับเขาให้ข้อคิดไว้ว่าตะแปะไม่รู้หรอกครับว่าวันนี้เขาออกไปตกปลาแล้วเขาจะได้หรือไม่ได้นะครับ แต่เขาไปที่แม่น้ำเขาไปด้วยความหวังเขามีจุดมุ่งหมายนะครับ ได้หรือไม่ได้เขาก็ต้องไป เหมือนกันครับชีวิตของเราครับ ต้องทำงานครับ ผลงานจะตอบกลับมาเมื่อไหร่ไม่รู้รู้แต่ว่าเราไปถูกที่ถูกเวลาถูกจุดสักวันหนึ่ง เราก็ต้องได้ผลงานกลับมาเช่นเดียวกับตะแปะครับ วันหนึ่งเขาต้องได้ปลาจะตัวเล็กตัวใหญ่ไม่รู้ครับ รู้แต่ว่าเขาออกไปแล้วออกไปทำงานแล้วออกไปหาปลาแล้ว ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ถ้าไม่ออกไปเลยไม่ได้ปลาแน่นอนครับ สวัสดีครับ